สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครับ ผมสุริยนต์ครับ จากโปรเจกต์สนามกอล์ฟ Mini Golf แรนโชครับ อี พี เดิมที่หนึ่งนะครับ ที่เราเคย present เกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่จะสร้างกรีน Mini Golf นี้นะครับ ว่าจะต้องมี contour แบบไหนอย่างไรให้ตรงตามแบบที่ทางภูมิสถาปนิกออกแบบ แล้วก็ อี พี สอง ก็เป็นเรื่องของการติดตั้งกรีน การเตรียมหญ้า แล้วก็การรองพื้นก่อนที่จะปูหญ้านะครับ รวมถึงการตัดต่อหญ้าให้เข้ากันให้แนบสนิทระหว่างข้างกรีนกับตัวกรีนเองครับ สุดท้ายก็คือการรักษากรีนหรือ speed ของกรีนให้มีมาตรฐานเท่ากันทุกกรีนครับ
มีส่วนไหนบ้างคะที่เป็นงานรายละเอียดที่เราไม่อาจปล่อยผ่านได้
ครับผมงานสร้างกรีนกอล์ฟเรานะครับในในมุมที่เราที่ได้รับการยอมรับจากโปรกอล์ฟว่าให้เป็นที่หนึ่งเรื่องการสร้างกรีนในประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราจะละเลยไม่ได้ก็คือ speed ของกรีนครับทุกจุดของของที่เราสร้างเนี่ยเราพยายามที่จะทำ speed ของกรีนให้สม่ำเสมอกันนะครับและอันที่สองก็คือความเรียบของกรีนนะฮะความเรียบของกรีนเนี่ยทุกคนจะชมเราว่าเราเป็นกรีนหญ้าเทียมที่ speed และความเรียบเนี่ยเทียบเท่ากับสนามกอล์ฟห้าดาวได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทุกครั้งที่เราเราสร้างกรีนทุกกรีนเนี่ยจะต้องมีการ top ทรายข้างบนกรีนเราแล้วก็มีการบดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับขั้นตอนทุกนี้ทุกกรีนจะต้องได้รับการดูแลเหมือนเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบหรือไปสัมภาษณ์กับเด็กๆที่มาเล่นจริงนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เหมือนได้มาผ่อนคลายกับเพื่อนๆค่ะ
ยากดีค่ะ รู้สึกท้าทาย สนุกดีนะคะ แต่ว่ามันก็เครียดเหมือนตีปกติค่ะ
ก็สนุกดีครับ แล้วก็สนามสวยมากครับ แล้วก็มีหลากหลาย แล้วก็บรรยากาศก็ดีครับ
เมื่อสักครู่ครับเป็นตัวอย่างที่ผมพัดให้แต่ละท่านดูแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะดูเหมือนกับในรูปแบบของกรีนเราเนี่ยมีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีภาพของความสวยงาม แล้วเราก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยถ้ามาเล่นที่นี่ก็คงจะได้ภาพที่ระลึกกลับไปมากนะครับ แต่ทั้งนี้เราจะแฝงไว้ด้วยคอนเซปต์ของการเล่นกอล์ฟนะฮะด้วยการใช้ลูกสั้น จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่คือการเน้นการให้น้ำหนักลูกครับแล้วถ้าเกิดการให้น้ำหนักทิศทางจะมาได้ดีขึ้นเองสกอร์ก็จะดีขึ้นด้วยมันมีมากกว่าคำว่าสนุกสนานครับ